ถ้าวันนี้คุณต้องตายไปเลย คุณอยากให้เขาอะจดจำคุณแบบไหน
อืม
คุณจะทำอะไรดีวะ
เออ
ทำอะไรดีเอาจริงนะยายเวลาแบบคนอื่นที่เป็นญาติหรือเป็นมาถามแม่ว่าเราทำงานอะไรเราก็จะบอกว่าแม่แต่ว่า
อืมอืม
อ๋อมันหางานอยู่แต่พอจบมามันเป็นช่วงที่แบบเหมือนค้นหาตัวเองอะยายเหมือนช่วงนั้นเรารู้สึกว่าอุ๊ยกูอยากรวยที่เรากำไรมามันหายอะสมมติยายกำไรอยู่ 100,000แล้วอยู่ดีมันลงมาเหลือ5,000
อ่า เออจริง ถูก
เราเงินทิ้งเหรอ
เมื่อโลกธุรกิจไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด ที่นี่คือพื้นที่ของคนจริง เจ็บจริง เจ๊งจริง และยังยืนอยู่ได้จริงในรายการ Taew Market Talk ค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญที่บอกเลยนะคะว่า เซอร์ไพรส์มาก จากเด็กที่คุยไม่ค่อยจะรู้เรื่อง เป็นเด็กที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจผ่านไป 8 ปี ไปเจอเขาอีกทีในโลกโซเชียล ทุกวันนี้กลายเป็นอินฟลูหนุ่มชื่อดังหน้าตาดี เป็นพิธีกรที่ขึ้นไปพูดต่อหน้าคนกว่า 3,000 คนได้ เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงในรอบ 8 ปีที่ผ่านมา วันนี้เราไปคุยกับเขากันค่ะ เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวเลยนะคะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่แต้วก็สวัสดีครับน็อตนะครับก็ปัจจุบันน็อตก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับอยู่ประจำช่องของตัวเองแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือรับเป็นฟรีแลนซ์ในฝั่งของงานพิธีกรครับ
ครับ อืม
ซึ่งก็จะเป็นฟรีแลนซ์แบบเสาร์อาทิตย์ที่เราแบบว่างจากงานไปครับ
อ่า โอเค
คือเมื่อกี้คำโปรยแบบ ลอยแล้วอะคือถ้าไม่มีเก้าอี้นี่คือผมลอยแล้วเนี่ย
ลอยแล้ว โปรยให้แบบลอยไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเบื้องหลังจริงๆอ่ะ
อ๋อ
มันง่ายขนาดนั้นไหม8 ปีที่ผ่านมาน็อตเป็นเด็กมาฝึกงานที่ร้าน
ใช่ครับ
ตอนนั้นเราอยู่พี่อยู่คิงเนาะ
ใช่ยายอยู่ King Power
เออ แล้วก็คือน็อตอะเข้ามาเป็นเด็กฝึกงานตอนนั้นแบบน่ารักใสๆแบบมีอะไรให้ช่วยไหมครับอะไรอย่างเงี้ยตลอดเป็นเด็กที่ขยันมากพี่ถ้าเป็นเด็กฝึกงานที่ผ่านมาน็อตน่าจะเป็นเด็กฝึกงานคนแรกนะที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ย แบบชอบช่วยเหลือคนอื่นจริงๆ
อืม
แล้วพี่แบบประทับใจเรามากมาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วย้อนกลับไป
ครับ
พอหลังจากฝึกงานเสร็จอะเป็นยังไงต่อเราไม่ได้เจอกันเลยนะ หลังจากน็อตฝึกงานไปอะ
อ๋อใช่ครับหลังจากฝึกงานเสร็จก็ปีสี่ก็คือไปฝึกงานยาวๆเลยครับที่ไปแบบยาวเลยแต่พอจบมามันเป็นช่วงที่แบบเหมือนค้นหาตัวเองอะยายเหมือนช่วงนั้นเรารู้สึกว่าอุ๊ยกูอยากรวยเป็นวัยรุ่นที่แบบว่า
อืม อือหือ อ่า อ่าอายุน้อยร้อยล้านก็มา
ไปลองเทรดหุ้น ใช่ครับแบบเฮ้ยเอาวะตอนแรกลองหุ้นก่อนไม่ได้เฮ้ยไปทองดีกว่าไปดี
อ่า ทองเราเรียนด้วยกันเราเจ็บมาด้วยกัน
ถามยายอยู่ว่ายายเป็นยังไงบ้างนะแต่เข้าใจการลงทุนมีความเสี่ยงแล้วก็มีคนเทรดได้ก็มี
ใช่ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ถูกทุกวันนี้ก็ยังมีคนเทรดอยู่และเทรดได้แต่เราไม่ใช่หลายๆคนอ่ะอาจจะ
ใช่ครับ
กำลังศึกษา
อืมครับ
แล้วก็กำลังเริ่มต้น อันเนี้ยเราสองคนมีประสบการณ์เนาะ
ครับ
เราก็อาจจะมาแชร์ในมุมของเราบ้าง ตอนนั้นที่เราไปเริ่มเรียนเทรดทองในมุมของน็อตอะ รู้สึกยังไง ตอนนั้นความรู้สึกที่อยากเข้าไปเรียนอะเออ
ผมว่าหลายคนรู้สึกเหมือนนอน
อืม
เปลี่ยนชีวิตฉันแน่อยากรวยแล้วยายจริงๆแต่เวลาช่วงมันได้มันแบบ
แน่นอน
มันรู้สึกแบบโอ้ยวันนี้
ตื่นมาคือรวยแล้วอะ
เศรษฐีฉันเป็นเศรษฐี
ตื่นมาคือพร้อมรวย มันมีอยู่จุดหนึ่งทำไมน็อตถึงหยุดเลิกการเทรดทองออกไป
คือผมว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่า บางทีใจมันเรื่องของใจนะยายเรื่องของเทรดอะถ้าสมมติว่าทุกคนเคยแบบลงทุนในหุ้นหรือว่าลงทุนในทองเวลาแบบช่วงมันกำไรเราจะแบบหุยดีใจแต่พอเวลาอยู่ดีมันมีข่าวหรือมีอะไรมา
อืม อืม เออ
มันตกอย่างเงี้ย
เออ
ใจมันแบบโห ที่เรากำไรมามันหายอะสมมติยายกำไรอยู่ 100,000แล้วอยู่ดีมันลงมาเหลือ5,000
เออจริง ถูก
เราเงินทิ้งเหรอ
ถูกยิ่งกว่าทิ้งอีกตอนนั้นอะ
มันเป็นเงินพ่อแม่เราขอมาเล่นใช่ไหมครับ
เครียด
ได้กำไรมันก็ดีแต่พอมันไม่ได้กำไรอ่ะมันก็เป็นเงินท่านท่านก็จะเครียดหนัก
มันเครียดพอมันไม่ใช่เงินเราเองอะ มันไม่ใช่เงินเราคนเดียว
ยายแต่บางคนที่เขาเก่งเขาก็ได้แบบทางนี้แบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
ใช่ไม่ต้องทำอะไรเลยวันๆเขาตื่นมาเขากด
ใช่
ออกก็คือได้เงินเลย
บางคนเล่นจบแต่เช้าก็คืออ่ะเทรดปุ๊บเอากำไรออก
ใช่
กลับบ้าน
ถูก
ชิลแล้ว
อันนั้นคือทางของเขาแต่สุดท้ายแล้วสำหรับเราคือไม่ใช่ทางของเราอ่ะเราสองคนถอยออกมาในมุมของพี่ที่พี่เลิกอ่ะคือเครียดนะเราจะต้องตามข่าวถ้าเทรดทอง
อืม อ่า มันจะมีข่าวเลย
โอ้โหต้องตามข่าว
ประเทศอะไรบ้างนะ US
US
ต่าง
อ่าว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีการประกาศนะจากธนาคารประกาศนะเราต้องรอติดตามข่าวตีสองตีสามไม่ต้องนอน
ตื่นครับ
ตื่น
คนอื่นก็หลับเราตื่น
เราตื่นเพราะเรานอนไม่หลับแล้วพี่รู้สึกว่าแบบเวลาเขียวอ่ะมันไม่เครียด
อืม
แต่เวลามันแดงอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหนอนไม่ได้นะ
เครียดนะครับ
เครียดนอนไม่หลับหลับไปแล้วก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วลูกรีบดูในมุมของพี่นะที่พี่เลิกอ่ะเพราะว่าแบบรู้สึก มันเสียสุขภาพจิตเราเราไม่ได้จิตแข็งเหมือนคนอื่นคนอื่นอาจจะรู้สึกว่ามันชิลๆอาจจะแบบเป็นทางของเขาเขาชอบแนวนี้แต่สำหรับเราอ่ะรู้สึกมันเครียดเกินไป
อืม แล้วปัจจุบันยายไปลงทุนอะไรบ้างครับหลังจากที่ยายมีเงินลงทุนไหมยาย
พวกเทรดเนี่ยเหรอ
พวกเทรดหรือว่าอสังหายายไปลงด้านไหนบ้างในแนวผู้ประกอบการ
ไม่เลย ไม่เลยพี่ทำร้านอาหารเนี่ยแนวอาหารอย่างเดียว
ก็คือเก็บเงินเข้าธนาคารให้ลูกอย่างเดียว ไม่ลงทุนเพิ่ม
โอ้ย เอาเงินไหนเก็บก่อนเนี่ยลงทุนอยู่ตรงเนี้ย
นี่ นี่
<laughs> เนี่ยเห็นไหมใครสัมภาษณ์ใครก่อนเออ
<laughs> หลังจากถอยออกมาน็อตก็คือ มันก็เคว้งนะยายแบบเอ๊ะจะทำอะไรดีตอนนั้นไม่รู้จะทำอะไร
อ่า เดี๋ยวอันเนี้ยด้วยความที่เราอะเรียนมาจบภาษาจีนเอกจีนมาแต่เราไม่
จบภาษาจีน อ๋อ ภาษาจีนนี่ลืมเลยคือหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าภาษาจีน
<laughs> นี่ห่าวก็คือไปแล้ว
นี่ห่าวอ่ะ
เออ
มันคือถามว่ามันสื่อสารได้ไหมยายก็สื่อสารได้แหละเอาตัวรอดได้แต่แบบไปทำงานจริงเราก็ไม่ได้เก่งแบบขนาดนั้นนะเรารู้สึกว่า
<laughs> อ่าอืมอืม อ่า
ภาษาจีนอาจจะแบบไม่ใช่ทางที่เราอยากจะแบบ
อ่าไม่ใช่ทางแต่จบมาแล้วนะแต่ไม่ใช่ทาง
จบแล้ว จบแล้วได้เกรดดีด้วยนะ
เกรดดีด้วย
3.5ขึ้น
อ่าแต่ทางไม่ใช่ละหาทางตัวเองใหม่อีกเออ
ทางไม่ใช่แล้วหาทางตัวเองใช่ครับแม่ก็ถามไม่ทำไมไม่เป็นภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยยาย
เออเออ
คือผมรู้สึกว่าผมต้องไปสอบพวก HSK ยายก็รู้มี HSK แต่มันไม่ผ่านเวล5เมื่อก่อนเนี่ยปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า
ใช่ อืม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 
ผมไม่รู้จะทำอะไรนะยายผมก็เลยแบบเป็นช่วงนั้นมันว่างแล้วมันแบบ หลังจากเทรดปีหนึ่งเนาะ
อืม
อีกปีหนึ่งผมก็มาค้นหาตัวเองแบบเอ้ยเราจะทำอะไรดีก็แบบเป็นช่วงที่แบบหางานเหมือน
อ่า อืม
เอาจริงนะยายเวลาแบบคนอื่นที่เป็นญาติหรือเป็นมาถามแม่ว่าเราทำงานอะไรเราก็จะบอกว่าแม่แต่ว่า
อืมอืม
อ๋อมันหางานอยู่แต่ลึกๆเราแบบ
คุณป้าข้างบ้านที่เป็นห่วงเราเสมอ
คือญาติเขาก็เป็นห่วงเรานะยายหมายถึงว่าเขาไม่ได้ว่าอะไรเราเขาก็ถามเป็นมารยาทเหมือนแบบ
ใช่ แต่ว่าใจเราอะเวลาได้ยินอะ
เรารู้สึกกูจะทำอะไรดีวะ
เออ
ทำอะไรดียายไม่แน่ใจว่ายายเคยเป็นไหมปกติยายเป็นคนที่ชัดเจนไหมหมายถึงว่าตอนยายทำงานยังรู้สึกว่ายายเก่งอะไรเฉพาะด้านไหมหรือยายเก่งทำอาหารอะไรมาก่อนไหม
อืม พี่เป็นคนค่อนข้างชัดเจนว่าตัวเองเป็นคนเก่งด้านการ สื่อสารการขายต้องเป็นการขายซึ่งหน้านะต้องได้คุยถ้าใครคุยกับพี่ก็คือพี่ต้องปิดได้ อันนี้คือที่พี่รู้ตัว
อืม อืม
หลังจากเรียนจบนะแต่ว่าอย่างน็อตอย่างเงี้ยก็คือไม่รู้เลยว่าตัวเอง
คือผมไม่รู้ว่าเก่งอะไรยายเหมือนผมแบบทำได้แต่สิ่งหนึ่งที่ตอนในวัยเด็กที่แบบที่ผมอยากเป็นคือ
ชอบอะไร เออ
ผมอยากขึ้นเวทีตอนนั้นนะผมไม่รู้ว่าสิ่งเนี้ยคือผมหิวแสง
เออคือ
คือหมาย
เรายังไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะเฮ้ยกูเนี่ยหิวแสงใช่ปะอืม
ใช่ยายแล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเหมือนเราก็แบบไปนั่งหาว่า จะมีวิธีไหนไหมที่ทำให้เราได้เจอตัวเองแบบว่ามันทำอะไรได้บ้างแล้วก็ไปเจอเพจหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า
อืม
Master Pop คือเป็นแนวแบบว่า
อืมอืมอืม
ปลุกศักยภาพตัวเองหมายถึงหาสิ่งจากคนที่
อืม
ไม่มีแต่เขาคือคำหนึ่งเราจำไม่ได้แล้วคือเขาพูดประมาณว่าทุกคน เก่งในแบบตัวเองและมีศักยภาพ และผมก็แบบโหอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะ
อ่า เออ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 
ซึ่งก็ลองทักไปนะครับแต่ตอนนั้นค่าคอร์สนี่น่าจะแบบ6หลักคือแบบ
อืม โอ้โห
แพงมากแล้วผมเพิ่งขาดทุนตรงนี้มาด้วยบางส่วนผมก็แบบว่า
เออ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 
ตัดสินใจปล่อยไว้ก่อนก็แบบ
ปล่อยไปก่อน
ไม่ได้อะไร
ก่อนค้นหาตัวเองต้องค้นหาเงินก่อน
ใช่ครับก็เลยแบบว่ายังไม่รู้จะทำอะไรแล้วอยู่ดีเหมือนเราก็ติดตามจากเพจนั้นไว้มันเหมือนเป็นช่วงจังหวะเหมาะเจาะบางอย่างผ่านไปไม่กี่เดือนเหมือนเขา
เออ อืมอืม อืม
broadcast ในไลน์มาก็คือส่งข้อความมา
อ่าฮะอ่าฮะ
ว่าแบบ หาอายุไม่เกิน22ไปเรียนฟรี6วันซึ่งผมก็อายุ22พอดีก็เลยแบบตัดสินใจ
อืม เออ
ลงเรียนแล้วก็คิดบอกแม่ว่า แม่ถ้าผมขอเวลาไป6วันนะมันเรียนเช้าเย็นๆ
อ่าฮะ
ถ้าวันแรกไม่ดีผมกลับบ้านเลย
อืม
แล้วยายรู้ไหมวันแรกเกิดอะไรขึ้นเหมือนเราแค่เราอยากรู้ว่าตัวเองเก่งอะไรคือเหมือนนั้นบอกยายว่าน้องอยากเป็นแบบนักพูดใช่ไหมยายแล้วเราก็แบบคนนี้คืออาจารย์ป๊อปเก่งระดับประเทศคือแบบพูดมาไม่ต่ำกว่าแบบหลายพันเวที
เออ อ่าฮะ เออ
น้องได้เดินเข้าไปถามแบบซื่อๆยายแบบผมอยากเป็นนักพูดแบบอย่างที่พี่ทำมันต้องทำยังไงบ้างครับ
เออ
แต่ว่า ผมติดอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมก็พูดกับเขาอย่างนี้เขาก็บอกว่าแล้วติดอะไรอยู่ก็บอกว่าอ๋อผมพูดไม่รู้เรื่อง ใครบอกเขาก็ถามผมอย่างนี้นะบอก
เออเออเออ
อ๋อญาติบอกครับเวลาผมพูดเขาจะบอกว่าผมพูดไม่รู้เรื่อง
เราพูดเร็ว เราเป็นคนพูดเร็ว
เร็วง่ายติดอ่างก็ยายแต่มันดูย้อนแย้งนะยายคืออยากเป็นนักพูดแต่ดันพูดเร็วแล้วก็พูดติดอ่าง
อืม พูดติดอ่างเออ
อาจารย์ป๊อปพูดกลับมาว่า เชื่อไหมว่าสักวันหนึ่ง จะได้ขึ้นบนเวทีไม่ต่ำกว่าแบบ100 คน 1,000 คน
จากเด็กที่ติดอ่าง
ใช่คือเขาพูดมาอย่างนี้แล้วผมก็แบบ
ในวันนั้น เออ
เขาเชื่ออะไรเราวะ
เออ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 
คือแบบว่าผมก็สงสัยแล้วผมเนี่ยทำได้หรอทำได้สิ
เออ
คือเขาถามผมมาคำหนึ่งเป็นประโยคที่มันเปลี่ยนเลยนะยายสมมุติว่าคนที่กำลังดูอยู่คนที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองแบบพูดไม่ได้เขาถามผมมาคำหนึ่งว่าคนที่
อืม อืม
บอกน็อตอะว่าพูดจาไม่รู้เรื่อง
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเขาสำเร็จ ไปมากกว่า เราเนี่ย10 เท่าไหม20 เท่าไหมรวยมากๆถ้าคนที่รวยมากแสดงว่าเขาต้องมีประสบการณ์ผ่านอะไรมาเยอะมากคือ
เออ อืม
มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราคลายกังวลเพราะว่าคนที่พูดกับเราเขาอาจจะแบบไม่ได้หูรวยระดับนั้น
อ่าฮะ เออ
แต่คือเขาก็อยู่ของเขาปกติ
อืม
แต่คนที่พูดกับเราคือคนนี้คือระดับประเทศ
อ่า
เราก็เลยแบบอ่ะเอาวะ
อืมอ่ะลอง
มีหวัง ก็เลยเรียน6
อืม
วันจบมา
เออ
ได้พูดต่อหน้าทุกคนก็พูดติดอ่างแล้วก็พูด
ติดอ่าง
คือมันไม่ติดอ่างแบบว่าสวัสดีนะแต่มันแบบ dead air ไปเลยยายแบบสวัสดี มันอยากพูดแต่มันนึกคำพูดไม่ออกแล้วมันก็ติดอย่างนี้ยาย
เออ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 
แล้วก็แบบตั้งแต่นั้นมาก็อ้าว หลังจบคลาส
อืม
ก็ได้แบบไปทำงานกับอาจารย์ป๊อปเรียกไปทำงาน
คือถามหน่อยว่า คอร์สนั้นอะเรียนกันกี่คนอะ
เป็นร้อยใหญ่มีประถมมัธยมแล้วก็มีผมเนี่ย
เด็กๆเลย
เด็กๆแล้วมีผมแก่สุด
แล้วทำไม เราถึงเป็นคนที่ได้เลือกไปทำงานกับอาจารย์ป๊อป
มันน่าจะเป็นช่วงหนึ่งใหญ่เพราะว่าตอนแรกอะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนอาจารย์ป๊อปอะเขาให้ผมอะไปเรียนฟรีคลาสแบบแพงๆกับผู้ใหญ่กับแบบนักธุรกิจเลยผมก็
คลาสของคนอื่นอะเหรอหรือว่าคลาสของอาจารย์
หมายถึงว่าคลาสของอาจารย์ป๊อปแต่มีนักธุรกิจแบบ10 ล้าน100 ล้านมาเรียน
ที่เขามาเรียน แล้วเราเรียนฟรีทั้งที่คนอื่น
ใช่ครับผมเป็นเด็ก คนอื่นจ่ายตังค์เพราะว่าเราเป็นเด็กไงยายเรายังไม่หารายได้ไม่ได้เขาเรียกผมไปนั่งเรียนฟรี
จ่ายเงิน เออ
แต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกไปแล้วผมเพิ่งมารู้ไม่นานหลังตรงนั้นคือ ช่วงที่ผมไป6 วันอะยายสิ่งที่ผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเพราะผมมองว่าผมไปขอเขาเรียนฟรีเหมือนเรา
อืม
ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย
อืม
ผมก็เลย อาสาไปช่วยทีมงานเขาหมดเลยว่าเฮ้ยมีอะไรให้ผมช่วยไหมผมรีบไปแต่เช้าทุกวันรู้สึกว่าเราอยากตอบแทน
อืม
คือผมไม่มีเงินแต่ผมมีแรงที่ผมสามารถช่วยได้ไงยาย
อืม เออ
ก็เป็นอย่างนั้น
ก็ พี่เข้าใจมุมนั้นเพราะว่าด้วยความเป็นผู้ใหญ่ถ้ามีเด็กคนไหนที่แบบรู้สึกว่า active ตัวเองมาแบบพี่มีอะไรให้ช่วยไหมเราจะเอ็นดูเออ
อืม
อ่ะวันนั้นอะได้ไปเรียนแล้วได้เป็นกับอาจารย์ป๊อปละ
ครับ
แต่ทีเนี้ย เราได้ขึ้นเวทีได้ยังไง
ช่วงนั้นคือเหมือนกับว่า เราไปเก็บตัวเหมือนพี่ป๊อปเขาชวนผมไปช่วยแบบเหมือนตัดต่อแล้วเขาสอนผมตั้งแต่แรกเลยตัดต่อทุกอย่างแล้วเหมือนเราก็แบบเฮ้ยผมอยากขอขึ้นเหมือนเราก็แบบรอโอกาสว่า
อืมอืมอืม
สักครั้งจะได้ขึ้น แล้วเหมือนมันเป็นจังหวะที่อาจารย์ป๊อปมีทัวร์โรงเรียนแบบภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางแล้วก็อีสานไงยาย
อืม
อาจารย์บอกว่า อยากขึ้นไหม บอกอยากพูดไม่ใช่หรอ
อืม
ตอนแรกพูดรอบแรก100 คนที่โรงเรียนภาคกลางผมก็แบบ ใจมันอยากขึ้นยายแต่แม่งกลัวไว้ยายแล้วเป็นเด็ก
อืม ยังกลัวอยู่เออ
ม.ปลายอ่ะ
เออ
แล้วผม
เด็กแม่งแซวแรงด้วยนะ
นั่นแหละยายผมก็เลยรู้สึกว่ามันยังไงดีพี่ป๊อป train ให้ทุกวัน train ให้แบบว่า 2-3 ครั้งเลยแบบให้พูดเปิด ก่อนจะเชิญเขาขึ้นมาก็คือประมาณ5
อืม
นาทียายประสบการณ์เวทีแรก
เวทีแรกในชีวิต
ผมจำได้ยายผมใส่เสื้อสีเชิ้ตเสื้อเชิ้ตนะสีเขียวขี้ม้าแล้วเดินขึ้นไปพูด
เออ
เริ่มต้นดีมากแล้วตอนถึงเหตุการณ์ที่เราจะแบบว่ามันเหมือนเป็นการกึ่งพูดทอล์กโชว์บวกกับการแบบโชว์นิดๆเหมือนเรา energy เราใส่เข้าไป
อ่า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 
แต่ผมติดอ่างผมแบบมันพูดไม่ออกมันแบบแล้วนักเรียนทุกคนแม่งเหมือนลุ้นกับเราแบบทำหน้า คือผมไม่ได้จะเล่นอะไรนะแบบ
ทุกคน จะมาหรือยังจะต่อหรือยังเออ
จะใช่ใช่ จนผมต้องหายใจเข้า แล้วก็ แล้วก็พูดไปคือแบบ
ก็คือผ่านช่วงนั้นมาได้
ผ่านยายก็คือผ่านได้แต่ผมว่ามันเป็นความรู้สึกที่ผมหน้าตาเรามันเหมือนจะเริ่มเสียแต่พี่ป๊อปบอกว่ามันต้องไปต่อเราก็แบบ
เออเออ
เอาก็ลุยต่อพูดจนจบ
แต่เขาไม่มีใครขึ้นมาช่วยเราบนเวทีตอนจังหวะนั้นเลย
ไม่มีไม่มีครับ
คือคุณต้องผ่านไปเองให้ได้
ต้องผ่านไปเองแล้วผมก็รู้ว่า พี่ป๊อป train ไม่ดีแล้วแล้วถ้าเราทำได้ไม่ดีอีกผมกะว่าลงไปนี่ต้องแบบโดนแน่ๆแต่แบบโดนแซวโดนว่าแน่
เออ ก็คือสุดท้ายแล้วเราก็ผ่านเวทีแรกมาได้
ๆใช่ครับ
แล้วถามหน่อยว่าเวทีที่เราแบบ งานที่แบบคนจำนวนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมคือถ้าเยอะสุดอ่ะมันยังเป็นช่วงที่ผมกำลังเพิ่งเริ่มแบบ3,000 คนแต่ผมรู้สึกว่าช่วงที่ เรารู้สึกว่าเราสนุกกับมันมันน่าจะเป็นเวทีที่ผมเพิ่งผ่านมามันเป็นเวทีที่แบบว่าเหมือนพิธีกรแล้วก็มีหลังจากนั้นก็มีการแสดงด้วยผมอยากเต้นยาย
อืม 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 อืม
แต่ผมเต้นไม่ได้นะผมเต้นไม่เข้าจังหวะ
แล้วทีเนี้ยพี่ถามหน่อยว่าโอเคเราจากคนที่ ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร
อืมครับ
เด็กบางคนที่ดูอยู่เรียนมัธยมอยู่เนี้ยยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะเข้ามหาลัยตัวเองอยากเป็นทำงานอะไรมีอาชีพอะไร
อืม ครับ
ยังไม่รู้ตัวตนของตัวเอง เหมือนน็อตในวันนั้นแต่น็อตอะมารู้ตัวตอนที่เรียนจบแล้วว่าต้องค้นหาตัวเอง
อ่า
ทีเนี้ยน็อต คิดว่า คนเราอะจะข้าม ขีดจำกัดของตัวเองอะ
อืม
ไปได้ยังไงแบบคิดว่าแบบ
หมายถึง อยากรู้
ทำไม่ได้
ให้ชัดมากขึ้นในส่วนนี้ด้วยใช่ไหมยาย
เออแบบบางคนแบบคิดว่าเฮ้ยอยากเป็นอันนี้นะแต่แบบ ไม่ได้ว่ะไม่เก่งอันนู้นก็ไม่เก่งอันนี้อันนี้ก็ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ยังไม่ดังลองนะแต่คือแบบหัวคือคิดแล้วว่าฉันไม่ได้
เนาะ ครับ มาว่ามีอยู่สองอย่าง
อืม
คืออย่างแรกเลยคำถามที่น็อตเจอที่อาจารย์ถามแล้วน็อตจำได้ไม่ลืมถ้าวันนี้คุณต้องตายไปเลย คุณอยากให้เขาอะจดจำคุณแบบไหนและคุณอยากทำอะไร คือถ้าอยู่ดีปุ๊บวันนี้เราแบบหลับไปเลยผมก็นึกเลยไม่ออกตอนนั้นในค่าย6 วันผมก็บอกผมอยากเป็นนักพูดผมรู้แค่นี้แต่ไม่ยังไม่รู้นะว่าพูดเรื่องอะไรด้วย
อืมอืม
ก็คือได้คำตอบตรงนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราพูดไม่เก่งนะแต่เรามีความสุขเหมือนได้มาคุยกับยายเนี่ยมันมีความสุขกับอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณอยากหาตัวเองคือคุณต้องกล้าซื่อสัตย์ตัวเองมากๆคือกล้าที่ยอมรับในสิ่งที่
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
บางทีตัวเราเองบอกว่าเป็นนักพูดมันจะพูดยังไงมันจะสร้างรายได้ยังไงใช่ไหมปัจจุบันผมว่าเป็นนักพูดเนี่ยสร้างรายได้เยอะ
เออใช่
TikTok ลงคลิปในช่อง
เออ
คือคุณจะต้องหาคนที่เก่งระดับแบบประเทศหรือเก่งกว่าคุณ100 เท่าแล้วคุณไปถามเขาว่า ฉันพอเป็นไปได้ไหม
คือไม่ใช่ไปขอความคิดเห็นจากแค่คนที่ คุณอยากเป็นนักพูดแต่คุณมาถามคนที่ทำงานที่ไม่ได้เป็นนักพูด
ยิ่งถามคนใกล้ตัวเนี่ยจบเลย
จบเลย
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าเขาจะบอกนักพูดอะไรพูดอะไรก่อน
ใช่ครับ ตามจริงตอนนั้น8 ปีแล้วมันไม่มีแบบนี้นะยาย
ไม่มีนะนักพูดอ่ะ
ผมนึกไม่ออกจริงนะ
เออ
มันไม่มีใครลงช่อง TikTok ไม่มีใครลงทุนเหมือนทุกวันนี้นะเขาก็พูดถูกนะว่ามันจะพูดยังไงพูดให้ใครฟังวะ
อืมอืม เออจะพูดให้ใครใครจะมาฟังมึงวะ
ใช่
พูดก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหม <laughs> แล้วต่อจาก
จริง
การเป็นนักพูด
ครับ
หลังจากนั้นอ่ะ น็อตไปทำอะไรต่อเพราะนักพูดอ่ะมันก็แค่งานเสาร์อาทิตย์ถูกไหม
คือ ใช่ครับ
เออ
คือหมายถึงว่าช่วงนั้นหลังจบจากของพี่ป๊อปมาคือน้องก็ได้ไปได้งานเกี่ยวกับการตลาดเหมือนสอนพวกการตลาดพวกยิง ad ได้ไปแบบไปทำงานรูปแบบ
อืม
บริษัท ใหญ่มากขึ้นหมายถึงว่าบริษัทที่แบบชัดเจนมากขึ้นตรงส่วนเนี้ยคือมันเป็นอย่างนี้ยายคือมันเหมือนเราต่อยอดจากสิ่งที่พี่ป๊อปพาเราขึ้นเวทีแต่เราก็ไปเป็นพูดการตลาดเนี่ย
อืม คือมันได้มาคือเราอ่ะมีความกล้ามากขึ้นถูกปะการพูดเรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ใช่ครับ ถามว่ามั่นใจตัวเองไหมยายมันยังไม่ได้มั่นใจเยอะเหมือนทุกวันนี้แต่มันแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเรากลัวนะ
อืม
แต่เราอยากทำ
อืม
เราอยากลองอยากลุยใช่ใช่ครับ
ลองได้ เราเริ่มรู้สึกว่าเรากล้าลองมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนถูกไหม
ใช่ครับคือน็อตเป็นคนหนึ่งที่แปลกอย่างหนึ่งยาย
อ่า
อะไรที่กลัวก็จะลุยอะไรที่กลัวก็จะทำ
เพราะบางคนอ่ะกลัวนะแล้วก็ไม่ทำเพราะคำว่ากลัวอย่างเดียวแล้วก็ไม่ทำเลย ถูกไหมแต่ถ้าเราไม่ทำอ่ะเราก็จะไม่รู้ว่าสิ่งเนี้ย
ใช่ครับ
มันเหมาะกับเราไหมถูกปะ
ใช่ครับจริง
ถ้ามัวแต่คิดแล้วไม่ลองทำอ่ะไม่มีใครรู้นะแล้วน็อตอ่ะ
ครับ
หลังจากนั้นอ่ะได้ยินพี่เห็นช่วงหนึ่งอ่ะน็อตไปทำแบบอยู่ดีๆก็กระโดดไปทำอะไรที่แบบ เกี่ยวกับบ้านอ่ะรีวิวบ้านเป็นทั้งนั้นที่เฮ้ย
อ๋อครับ รีวิวสังหาใช่ไหมครับ
ไปทำ รีวิวอสังหาอะไรอย่างเงี้ยไปทำตรงนั้นได้ไงอ่ะ
ตอนนั้นเรียกว่าเสลยยายผมคือหมายถึงว่าเสลยหมายถึงว่า ผมแม่งรู้สึกว่าเห็นพี่บูมแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยกูอยากลองรีวิวบ้านไม่ได้เก่งเรื่องบ้านนะแต่อยากเห็นตัวเองที่แบบว่าเดินเปิดประตูเดินแบบอยากเห็นตัวเองอยู่ในคลิปตรงนั้น
อืมอืมอืม
ใช่ครับก็เลยตัดสินใจว่าเรารีวิวปกติเรารีวิว gadget ใช่ไหมยายแต่เราอยากมาลองเบนเข็มอสังหา
อืม อืม
ง่ายสุดก็คือไปหาเวทีอสังหาประกวดแข่งซึ่งตอนนั้นมันเริ่มบูม
เราไปประกวดเวทีอสังหาเลย
ใช่ครับคือที่ไหนเขาประกาศว่ารับสมัครประกวดคลิปสั้นอสังหาซึ่งน็อตเองเหมือนตอนนั้น
เออเออ
SC Asset ยายเขาประกาศหาตัวแทนคนที่อยากแข่งเป็นแบบทั่วประเทศไทย
อืม
แล้วคัดเหลือ20ทีม final ซึ่งเราก็แบบตั้งใจมากตอนนั้นยังไม่ได้ตัดในคอมเลยนะยายก็แบบแข่งกันแบบเยอะมากน่าจะเป็น100มันคัดเหลือ20ผมก็ตั้งใจทำมากแล้วก็แบบว่า ติด1ใน20ทีมนั้น final แต่ในใจคือ เฮ้ยมันเริ่มแล้วมันเริ่มแบบเข้ามาแล้วแต่รอบแรกอ่ะมันดีตรงที่ว่า
อืมอืมอืม
ยายใช้ footage จากของเขา
อืม
เขาให้หมดเลยแล้วเราก็มารีวิวจะมีตัวเราเองเข้าไปด้วยก็ได้แต่ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นถ้าจำไม่ผิดแต่รอบ
อืม
final นี่แหละยายที่ต้อง เอาตัวเองเข้าไปแล้วไปรีวิวบ้านแล้วเราได้ไปเห็นบ้านแบบ บางกอกบูรวาดแบบแพงๆแล้วรู้สึกว่า
เออเออเออ
เฮ้ยมันดีเนาะ
เออ
มันแบบน่าสนใจมากแล้วผมก็ทำเต็มที่มากยายอย่างน้อยก็ติดรอบ final อาจจะไม่ได้รางวัล
อืม
ได้ตรงส่วนนั้นไปแหละ
คือเราได้ลองทำ
ได้ลองทำครับ
เฮ้ยแต่เท่าที่พี่ฟังมาจากวันแรกที่แบบค้นหาตัวเองไม่เจอแต่พอหลังจากที่ได้ลองขึ้นเวทีอะ
อืม
รู้สึกว่าน็อตกล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ
ใช่ครับ
มากกว่านี้มากกว่าปกติคนปกติเลยนะ
เยอะมากผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องบางทีอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องของว่า skill นะยายมันเป็นเรื่องของใจเหมือน
เออ เออ
กับว่าพี่บ๊อบเคลียร์ใจให้แล้วแล้วเราก็แค่ลงมือทำกลัวไหมกลัวผมเป็นคนขี้กลัวมาก
อืม อืมความขี้กลัวมันไม่หายไปจากเราหรอกถูกปะ
ไม่หาย
เราเป็นคนขี้กลัวยังไงเราก็จะเป็นคนขี้กลัวอย่างนั้นแต่ ความกล้าของเราอะกล้ามากขึ้นปะ
มันใช่ครับมันอาจจะต้องแบบลองอ่ะได้แบบขอลองขยับขาสักนิดนึงก่อนหรือไม่แบบเสลออะเสลอเข้าไปทำอะไรอย่างเงี้ยอยู่ก็จะแบบไอ้นี่มากขึ้นแต่ถามว่าหลังจากนั้นไม่ได้รางวัลอ่ะผมก็ได้รางวัลที่อื่นแทนแบบไปประกวดแข่งที่อื่นก็ได้รางวัล
เออ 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 อืม เราก็ไม่ เวทีแรกเราไม่ได้รางวัลเราก็ไม่ได้ว่าเรายอมแพ้
ใช่ครับ
เราก็ไปจนกว่าเราจะได้รางวัลเนาะ
ใช่ครับผมอยากทำผมก็ไป
โห แต่อันเนี้ยพี่ว่ามันเป็นจุดแข็งของน็อตนะ ต่อให้น็อตบอกว่าตัวเองเป็นคนไม่มีความมั่นใจแต่น็อตเป็นคนไม่มีความไม่ยอมแพ้นะค้นหาตัวเองจนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ทำแค่ตรงนี้แต่กูจะทำตรงเนี้ยจนถึงที่สุดแล้วค่อยก้าวไปอีกจุดหนึ่งวันเนี้ยถ้าน็อตแบบ ย้อนกลับไปได้อะ น็อตคิดว่ามีอะไรที่น็อตรู้สึกว่าเฮ้ยยังทำไม่เต็มที่อยากจะกลับไปทำมันอีกรอบให้มันแบบเต็มที่จริงๆอะ
อยากย้อนตัวเองกลับไปตอนเวทีที่เราขึ้นไปแล้วเราต้องไปแสดงเกี่ยวกับเรื่องเราใช่ไหมยายแล้วผมเต้นไม่เต็มที่
คือติดเต้นอย่างเดียว
คือ ใช่คือ
จะเอาเต้นอย่างเดียว
มัน เหมือนเป็นในใจที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำให้มันได้ดีกว่านี้อยากอะไรที่มันท้าทายตัวเอง challenge อย่างเงี้ยครับ
อืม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 แล้วมีอะไรไหมที่เรารู้สึกว่า วันเนี้ยอยากลองทำ
สิ่งที่ผมอยากทำและเป็นเป้าหมายใหญ่นะยาย คือผมอยากมีเวทีที่ได้ไปขึ้นเวทีสยามอภิคเนศแล้วมันเป็นเรื่องราวของผมอาจจะเป็นทอล์กโชว์หรืออาจจะเป็นคลาสของผมที่แบบอยู่ใจกลางกรุงเทพถ้าวันนั้นผมได้มีจริงๆผมขออนุญาตเชิญยายไปด้วย อยากให้เป็นอย่างนั้นคือมันเป็นความฝันที่ผมอยากมีมานานแล้ว
แน่นอน ณวันนี้ก็คือวันหนึ่งเนี่ย เรามองเห็นตัวเองแล้วณเวทีนั้น ใช่ไหมแต่ในรูปแบบไหนนั่นให้อนาคตเป็นตัวตัดสิน
ใช่ครับ มันก็หิวแสงนะยายเอาจริงๆมันผมอาจจะอยาก
ว่าไม่ได้ทุกวันนี้ทุกคนต้องหิวแสง เพราะแสง มันคือจุดก่อกำเนิดรายได้นะปัจจุบันทุกคน ใครจะมาบอกว่าเฮ้ยมึงหิวแสงคนที่หิวแสงคือคนที่มีรายได้และมีชื่อเสียงในปัจจุบัน ถูกปะ
แต่ก็ใช่ครับแต่ก็บอกเลยว่าไม่จำเป็นทุกคนต้องหิวแสงเพราะมีหลายคนทำหลังบ้านหรือไม่ต้องออกนะกล้องก็ทำอะไรได้เยอะเหมือนกัน
ถูก ถูกคือบางคนนะถ้าดูจากในโลกโซเชียลทุกวันนี้บางคนเนี่ย ไม่เคยออกหน้ากล้องเลยนะแต่ช่องเขาดังมาก
อืม โอ้โหเยอะนะ
ดังนะเยอะจริงๆบางคนอะเสียงเขามีเอกลักษณ์การตัดต่อเขามีเอกลักษณ์ช่องเขาดังกว่าคนที่โชว์หน้าบางคนคือที่พี่อะจะบอกว่าเชิญน็อตมาน็อตอาจจะไม่ได้เป็นผู้ประกอบการเหมือนหลายๆคนที่พี่เชิญมาเพราะว่า
เยอะอยู่ครับ
พี่ไม่ได้ต้องการแค่ผู้ประกอบการอย่างเดียว พี่ต้องการคนที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคน
อืม
เพราะว่าพี่เชื่อว่าหลายๆคนน่ะหรือแม้แต่เด็กๆอ่ะที่กำลังค้นหาตัวเองแต่ยังไม่เคยกล้าลองทำอ่ะ มีเยอะ
อืม
บางคนแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเอง อยากเป็นอะไรอยากทำอะไรยังหาตัวเองไม่เจอพี่เห็นอะน็อตอะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากในหลังจาก8ปีที่เราไม่เจอกันอยู่ดีๆ
อืม
Facebook ก็เด้งขึ้นมา
อ๋อ
คนที่คุณ น่าจะรู้จักก็เลยเข้าไปเฮ้ยเด็กคนนี้หน้าตาคุ้นๆเฮ้ยมันใช่จริงเหรอวะใช่ไอ้น้องน็อตที่แบบ วันนั้นที่พูดไม่รู้เรื่องคนนั้นจริงๆเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยอยากให้น็อตมาเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนที่เฮ้ยคุณอาจจะมีคนว่าคุณคนใกล้ตัวที่พยายามบูลลี่เรา
ครับ
toxic ใส่เราอะ อย่าเอาเขาอะมาใส่ในใจเราถูกปะ
อืม แต่สิ่งหนึ่งนะที่น้องอยากบอกนะเมื่อกี้ที่ยายพูดมาใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองพูดไม่รู้เรื่องหรืออะไรบางอย่างคุณต้องถามเขานะอย่างเมื่อกี้สังเกตไหมที่ยายแต้วบอกว่า ยายผมพูดไม่รู้เรื่องจริงไหมยายบอกว่าเองเป็นคนพูดเร็วแสดงว่าเองไม่ได้พูดไม่รู้เรื่องแต่เองเป็นคนพูดเร็วแค่นั้นแค่ต้องปรับ
ใช่ พูดเร็ว แค่ต้องกลับปรับคำพูด
อืม
ปรับจังหวะการพูดเราอาจจะยังไม่ได้เคยไปเรียนถูกปะ
อืม
ยังไม่รู้ว่าอ๋อจริงๆมันปรับได้ถูกปะการ
ใช่ครับ
แม้แต่การร้องเพลงอ่ะบางคนบอกร้องเพลงไม่เพราะแต่เรายังไม่รู้เทคนิคถ้าเรารู้เทคนิคเราอาจจะค้นหาตัวเองก็ได้ถูกปะ
จริงครับ กับอีกอย่างหนึ่งยายที่คำว่าค้นหาตัวเองสิ่งหนึ่งที่น็อตเจอแล้วแบบ ที่น็อตติดใจมากเหมือนกับว่าเป็นคำที่อาจารย์เขาบอกแล้วไม่ลืมเลยอาจารย์บอกว่าเราไม่ต้องค้นหาตัวเองยายเรามีมันอยู่แล้วเหมือนทุกคนจำได้ว่าตอนต้นที่ยายบอกว่าเหมือนน็อตเป็นคนหนึ่งที่เฮ้ยเด็กคนนี้มันดูเหมือนเอาเรื่องเหมือนที่ยายบอกว่าแบบเฮ้ยมันดูแบบมาช่วยงาน
อ่า
อันนั้นมันคือเสน่ห์ที่ผมไม่เคยรู้แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ใครๆก็ทำได้
เหมือนว่าทุกคนอะมีความเป็นตัวเองอยู่แล้วแต่เราแค่ยังไม่เคยเอามันออกมาเรายังไม่รู้ว่าจริงๆอันนี้คือเสน่ห์ของเราอันนี้คือสิ่งที่จะพาเราไปสู่งานที่
ใช่ครับ อาจจะเป็นอย่างนั้น
อาจ แล้วโลกนี้ไม่ได้มีงานแค่งานประจำถูกไหม
อืมครับ
ที่พาน็อตมาน็อตไม่ได้เป็นคนที่ เรียนจบมาแล้ว ต้องหางานประจำ ถูกปะ
ครับ
น็อตเป็นเด็กที่เรียนจบมาแล้ว กูค้นหาตัวเอง ไม่ผิด ถูกไหมแล้วหลายๆคนอาจจะทำงานประจำไปด้วยก็ได้แล้วลองค้นหาตัวเองในรูปแบบต่างๆถูกปะ
ครับ
แล้วการค้นหาตัวเองอะนอกเหนือจากงานประจำอะมันสร้างรายได้ได้ด้วยนะ
อืม
ถูกไหม
ทุกวันนี้รายได้สร้างง่ายมากใช่ไหมยายทุกวันนี้
ถูก ถ้าน็อตไม่ค้นหาตัวเองในวันนั้นถูกปะ
โอ้โห
วันนี้ก็ไม่มีน็อตในวันนี้นะอาจจะเป็นน็อตในเวอร์ชั่นพนักงานประจำ
อืม พนักงานประจำอืม
ที่อยู่แค่ หน้าจอแล้วก็
ก็ยังไม่รู้ว่าทำอะไรอาจจะเป็นภาษาจีนไหมก็ยังไม่รู้
ใช่ คืออาจจะไม่ได้เห็นน็อตในเวอร์ชันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เชิญน็อตมาเนี่ยก็คือให้ทุกคนรู้ว่าคนเราอ่ะไม่มีใครไม่ ประสบความสำเร็จหรอกถูกปะทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเองไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร
อืม
เราหาแรงบันดาลใจได้ จากทั่วทุกมุมโลกเลยทุกวันนี้ถูกไหม
อืม จริงครับ
เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องเอาบรรทัดฐานของใครมากำหนดตัวเรา
อืม
ถูกปะ
ครับ
แล้วเราก็จะเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด
จริงครับ โอ้
ใช่ไหม
อิมแพกอย่างนะยาย
ทุกคนเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร
จริง
เนาะ
ขอแค่ทุกวันนี้เราดีขึ้นในแต่ละวันก็พอแล้วผมว่าอืมจริงครับ
ใช่ พี่ก็มองว่าโอเคณวันนี้ก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นน้องพัฒนามาถึงทุกวันนี้มีอะไรอยากจะฝากถึง
โอ้ขอบคุณครับ
ผู้ชมรายการของเรา
ก็
บ้าง
อยากฝากถึง คนที่กำลังดูอยู่หรือว่าคนที่อาจจะแบบ ที่เหมือนเรียกว่าไงอยากค้นหาตัวเองหรืออะไรจะบอกว่าทุกคนไม่ต้องค้นหาย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องค้นหาแค่ว่าบางทีเสน่ห์ของคุณหรือว่าความเป็นตัวคุณมากๆเนี่ยบางทีอาจจะเป็นเรื่องที่คุณนั้นไม่กล้ายอมรับแต่บางทีคุณอาจจะต้องหาใครสักคนหนึ่งที่มายืนยันกับคุณว่าคุณนั่นแหละครับว่าคุณทำได้
ใช่ เพราะฉะนั้น ลุยเท่านั้น
ก็
อย่าปิดตัวเอง
ทำทันทีเหมือนที่ยายทำ
ทำให้ดีที่สุดในเวของตัวเองหวังว่า episode นี้นะคะจะเป็นแรงบันดาลใจมากกว่าให้กับใครหลายๆคนที่กำลังค้นหาตัวเองอยากให้ตัวเองดีขึ้นในเวอร์ชั่นทุกวันนี้ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปค่ะไม่ต้องรีบเป็นตัวเราเองในเวอร์ชั่นของเราเองทุกคนมีเสน่ห์เป็นของตัวเอง ขอบคุณน้องชายคนนี้มาก
ขอบคุณพี่แต้วมากเหมือนกันครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
แล้วก็พบกันใน episode หน้านะคะว่า แขกรับเชิญคนพิเศษของเราจะเป็นใครรับรองว่าแต่ละ episode ของเราเนี่ยไม่ซ้ำกันแน่นอนค่ะทุกอาชีพมีเสน่ห์เป็นของตัวเองและมีอุปสรรคที่ต้องผ่านไปได้ด้วยตัวเองส่วนใครนะคะอยากจะติดตามรายการก็ติดตามรายการเราได้ทุกช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook TikTok แล้วก็ IG นะคะติดตามเราได้ทุกช่องทางเลยสำหรับอาทิตย์นี้นะคะแต่ก็ต้องขอบคุณมากสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ